ไอ้ธงขึ้นมาเลยอย่ามาเล่นตัวเดี๋ยวกัน
ใครล่วง
เอาใครล่วง เออมองไม่ทัน
ก๊อปซี่ก๊อปซี่
ก๊อฟก๊อฟ
ชอบลูก
ไม่ครับ
รักเจ้าก็ได้
ไม่ค่ะมาเจ้าได้
ขอบคุณ
ได้
บอ
ค่ะเจ๊ก้อยขอบคุณค่ะ
ไม่ง้อแล้วได้ไม่ง้อแล้ว <laughs>
ขอบคุณค่ะเจ๊ก้อยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ก้อยสวัสดีค่ะมันชอบภาพเอ้ยมันชอบซ้อนคนเก่าเนอะพี่ก็งง
อนัญญาสวัสดีค่ะอนัญญาอนัญญาว่างหรือยัง
คล้ายๆว่า
อนัญญาว่างหรือยัง
อุ๊ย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 อะไรแวบๆอะไร
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
อุ๊ยอะไรแวบๆ
เออได้ทุกจอได้ทุกจอ
<laughs> ไม่ได้ทวง <laughs> แค่แซว อุ๊ยแวบๆอะไรแวบๆตายละ
ที่จริงอ่ะมันปิดไมค์อ่ะไม่น่าให้มัน